เอาละครับสโมสรระยอง FC นะครับร่วมกับ SRC Live ครับนำทุกท่านครับเข้าสู่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองพบกับการแข่งขันไทยลีก 2 ครับนัดที่ 4 ของฤดูกาลระยอง FC ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมังกรแดนใต้นครศรียูไนเต็ดครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานขอบคุณนะครับถ้ายังไงลอง ปรึกษาระบบการไลฟ์กับทางนครศรีได้ครับเดี๋ยวเราจะลองไปสอบถามดูครับผมนะฮะ เอาละครับการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับทางด้านนครศรีครับเป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเล่นครับป่าครับมาตั้งกันใหม่ที่อภิวัฒน์หันใจแทงขึ้นมาที่เทพิทักษ์เทพิทักษ์ลวินโมอ่องออกมาที่วสุศิวกิจวสุศิวกิจเปิดย้อยๆแล้วเลี้ยวมากดด้วยซ้ายแม่ ใช่ครับนันทวัฒน์เด็กเก่าระยองครับใช่ครับเอาละครับลวินโมอ่องข้ามหลอกแม่ชูลป้าไม่ถึงยังได้อยู่เทพิทักษ์ภูจวงไหลขึ้นมาเลียวมาอิโตะด้านซ้ายจี้เข้ามาแล้วแม่จับยาวไปครับโอ้โหต้องชมแผงหลังวงจังหวะนี้ครับแล้วเปิดเข้าในมาไม่ถึงครับแม่ประตูยังออกมาชกแล้วไม่ดีแล้วบงย้อนเรียบร้อยครับแม่จังหวะนี้ครับเป็นประตูของระยอง FC ครับโอ้โหและเป็นทางด้านณภัทรจารุพัฒน์พักดีที่ยอดรักนาเมืองรักยอดรักนาเมืองรักจี้ขึ้นมาแม่เราให้ทางด้านชูลป้ามีความใหญ่แข็งแกร่งมาที่ลวินโมอ่องลวินเข้าขวาเข้าขวาแล้วไหล เทพพิทักษ์ผู้จวงไหล โอ้โหลึกนี่น่าจะเป็นทางด้านมารันเยาครับ โอ้โหแล้วเนี่ยฮะ มารันเยาเปิดติดกับแม่โอ้โหแล้วรับกระชอกแล้วซ้ำไม่ได้ครับโอ้โห แม่แกยิงทะลุกำแพงมาได้ เลือกที่จะเปิดแม่ลื่นนิดนึงแต่ยังได้อยู่ที่ด้านเรียวมาอิโตะเก็บบอลทางด้านซ้ายเรียวมาจี้ขึ้นมามีความเร็ว แหวกขึ้นมาจี้เข้าในมาสวยแล้วเลียวมาอิโตะลองสับจังหวะนี้โอ้โหข้ามคานไปครับแม่หน้ามาที่มารันยาวพาขึ้นมาลูกนี้เล่นสั้นๆกับประกิตดีพร้อมแม่เสียบอลแล้วยังได้อยู่ประกิตดีพร้อมพาขึ้นมาเองลูกนี้แล้วไหลคาตาโนะโดนกระแทกจากข้างหลังและกรรมการว่าอย่างไร ณภัทรนะครับ ชูลาป้าครับแทงให้ลวินโมอองลวินโมอองครับเปิดไปให้เทพิทักษ์ควบไปแล้วครับ เทพิทักษ์ภูจวงยังทันวันนี้แม่ต้องบอกว่าผ่านการทดสอบความฟิตยังได้แม่แล้วแกแข็งแกร่งเหลือเกินครับแล้วลูกนี้เลือกเปิดให้ทางด้านเรียวมาอิโตะเปิดกลับเข้ามาชูลาป้าโอ้โหย้อนหลังครับโอ้โหจังหวะนี้เรียวมาอิโตะครับเรียวมาอิโตะเล่นสั้นๆที่ยอดรักนาเมืองรักแล้วลูกนี้เลือกที่จะข้ามฟากไปตั้งที่ทางด้านเทพิทักษ์ภูจวงเทพิทักษ์ภูจวงเอาบอลลงได้สวยแล้วลูกนี้เลือกเปิดหักเข้าในแล้ววินโมอองแม่จังหวะนี้กดด้วยขวา ต้องไปต่อเป็นบอลของทางด้านนครแม่ปั๊มมาจังหวะนี้ยอดรักครับแล้วบอลมาที่ชูลาป้าชูลาป้าเลือกข้ามฟากไปที่ทางด้านเทพิทักษ์ทำได้ดีครับ เทพิทักษ์เลือกเปิดให้ลวินโมอองกดจังหวะนี้แม่ผ่านหน้าตโนครับแทงสั้นๆนะครับมาที่ทางด้านศิวกรแสงวงครับแล้วเลือกเปิดจ้าโอ้โหแล้วแกแม่นครับไปครับเจษดาบาชารีเลื้อยสยองครับเลื้อยสยองเลือกที่จะให้ข้างในมาที่ลวินโมอองลวินโมอองหลบ1หลบ2หลบ3หลบไข่ครับแม่ไปทางขวาครับที่เจษดาบาชารีครับเจษดาตั้งป้อมแล้วเปิดที่ชูละปามงลูกนี้เรียบร้อย แล้วตอนนี้กับกระบี่กับพัทยาเตะอยู่เหรอครับใช่ไหมไม่นะน่าจะพรุ่งนี้มั้งครับแล้วครับยกขึ้นมาจังหวะนี้เจษดาบาชารีหลุดขึ้นมาครับเจษดาบาชารีลูกนี้เลือกยิงเองโอ้โหแล้ววสุศิวกิจไม่ถึงครับบอลไปที่มานิตเดงกิมานิตหัวทิ้งไปก่อนเลยครับ แล้วจังหวะนี้ครับยังเป็นบอลของนครศรีน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายเฮือกสุดท้าย แล้วมงเช็ดมา แล้ว มาลันเยาจ่ายเตะยิงลูกนี้ โอ้แล้วได้ประตูครับแม่นครศรีครับนาทีบาปครับ โอ้โหกดจัง ต้องบอกเลยครับว่า ยิงสวยครับยิงสวยครับอันนี้ต้องยอมรับครับ กดขวาจังหวะนี้นี่แม่ชัดเจนครับเอานะครับเริ่มกันใหม่ครับและไม่ทันนะฮะหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหระยอง FC ครับเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับนครศรียูไนเต็ด1-1ซึ่งโดนยิงนาทีสุดท้าย